สวัสดีครับผมนะ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะสวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีลูกค้านะครับผมนะช่างโต้งนะครับ วันนี้เปลี่ยนแบตนะครับแบตเตอรี่ลำโพง Marshall emberton นี่ไงแบตแท้นะครับ เปลี่ยนแบตแท้นะโอเคนะครับผมนะฮะก็เบื้องต้นนะฮะถอด body เนาะถอดเขาเรียกอะไรนะถอดยางมันนะฮะยางซิลิโคนเนาะแล้วก็ฝาครอบหน้าเนาะนะฮะไขควงแฉกอันนี้ผิดอันนะฮะอันใหญ่ไปหน่อยนะครับโอเคจากนั้นก็จะมีน็อตหกตัวนะครับหกตัวนอกนี้เป็นแฉกนะครับ เป็นแฉกเก็บน็อตให้เป็นที่นะครับผมแยกไว้เขาจะมียางอยู่นะยางห้ามหายนะครับนี่ยางตัวนี้นะฮะยางนี้มันจะมียางสีขาวอยู่ตัวนี้เป็นกันรั่วนะครับกันลมนะฮะถ้ามันตู้ถ้าเราไม่ใส่ยางเนี้ยตู้มันจะรั่วนะครับมันจะมีลมออกแล้วเสียงมันจะเพี้ยนนะครับเบสมันจะเบาลงอะไรอย่างนี้นะครับพยายามอย่าให้หายอย่าให้น็อตสลับกันนะครับนี่นะครับมีหกตัวนะครับไขก็ระวังมันจะไขควงจะไปทิ่มดอกลำโพงกับตรงนี้นะต้องค่อยๆนะครับนะฮะเอามือเอามือล็อกไว้ก็ดีนะครับล็อกไว้เลยนะกันไว้อย่างนี้นะครับนี่นะครับก็เช็คน็อตครบยังนะครับโอเคมีน็อตหกตัวอ่าถอดปลั๊กตรงนี้นะฮะค่อยๆดึงนะฮะยกนิดนึงมันจะแน่นๆหน่อยนี่นะฮะดอกแท้เครื่องแท้นะครับโอเคก็แยกไว้เป็นส่วนๆโอเคต่อไปตรงนี้นะครับนี่มีน็อตหกตัวเหมือนกันตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มีแบตเตอรี่อยู่นะครับมีแบตเตอรี่อยู่นะครับยังไม่ได้ถอดปลั๊กแบตนะเวลาเราจะถอดน็อตก็เนี่ยถอดปุ๊บจับไปเลยนะครับเพราะอย่าไปไว้ใจแม่เหล็กในไขควงนะครับเราไม่ไว้ใจแม่เหล็กไขควงเราเนี่ยเราถอดเลยเราจับเราจับคือเหมือนเอาเล็บแบบจิกไว้รอเลยครับคือพร้อมหยิบอะนะฮะอย่าไปไว้ใจแม่เหล็กนี้นะครับมันจะตกใส่ในนี้นะถ้าตกใส่ในนี้คือถ้าโชคดีมันไม่ได้โดนอะไรก็โอเคถ้าโชคร้ายมันไปโดนไฟจุดไฟอะไรเงี้ย ไอ ซี มันจะไหม้นะครับมันจะไม่ติดเลยนะครับเนี่ยปึ๊บมาวางยกวางแล้วก็ผมเอานี้ผมเอาเนี่ยผมเอาเล็บล็อกเอาเล็บล็อกไว้เลยปึ๊บนี่ฮะผมเอาเล็บเอาเล็บล็อกไว้เลยนะครับแบบคือรอรอรอจับเลยอะนี่นะฮะปุ๊บแล้วก็ถอดปุ๊บยกขึ้นนะครับยกทั้งสองฝั่งนะผมยกนี้นะยกทั้งสองฝั่งขึ้นปุ๊บเงี้ยเพราะมันจะมีปลั๊กอยู่สองปลั๊กนะฮะเนี่ยจะมีปลั๊กอยู่สองปลั๊กก็ถอดเลยนี่นะฮะเมนบอร์ดแท้หน้าตาแบบนี้นะครับแยกไว้เป็นสัดส่วนนะครับต่อไปแบตเตอรี่ ก็ ลอง ลองไขน็อตสามตัวออกก่อนนะครับเนี่ยจะมีน็อตอยู่สามตัว เนี่ยจะแยกกันเราแยกเป็นกลุ่มๆเลยนะครับของใครของมันนะครับ นี่นะฮะ มีแบตเตอรี่นี่ลองดูก่อนนะครับลองดึงดูก่อนถ้าดึงได้ ถ้าดึงได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคลายไม่ต้องถอดข้างบนนะครับถ้าสามารถดึงออกมาได้นะครับแต่ถ้าดึงแล้วมันตึง มันบางตัวมันจะตึงมันจะดึงไม่ออกครับมันจะทำให้ปลั๊กตรงนี้หักนะครับตรงนี้นะฮะ เอาแบตออกมานะฮะมันจะทำให้ปลั๊กหักนะครับให้คลายน็อตด้านบนนี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับให้คลายน็อตให้มันหลวมๆหน่อย เพื่อความปลอดภัยนะครับเราคลายให้หลวมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัดแน่นอีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ นี่นะครับเราคลายน็อตนี้ออกก่อน เพื่อให้ปลั๊กตัวนี้ให้ตรงนี้มันเขยื้อนได้นะครับแล้วก็จะมันจะจะหลบ นี่นะครับมันจะหลบ นี่นะฮะ เนี่ยเนี่ยจะหลบจะหลบตัวแบตเตอรี่กล่องแบตเนี่ยแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับมันจะออกง่ายนะครับถ้าเราไม่ถ้ามันถ้ามันตึงมากเนี่ยจะทำให้ตรงนี้หักนะครับตรงนี้อันตราย โอเคจากนั้นก็เนี่ยได้แบตเตอรี่แล้ว โอเคนะครับผมนะนี่ก็จะเราก็จะเปลี่ยนแบตเนาะอันนี้แบต นี่แบตแท้นะครับแท้นะครับ นี่แบตเดิมนะครับ แบตเดิมก็เป็นแบตแท้อยู่นะครับแต่มันแต่มันเสียละนะครับ เราก็จะเปลี่ยนก้อนใหม่นะครับ เราจะเปลี่ยนแบตแท้ ถ้าใครเปลี่ยนไม่เป็นนะครับส่งมาเปลี่ยนที่ผมได้เนาะเดี๋ยวผมคิดราคาตอนนี้ผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลดราคาอยู่นะครับ แบตแท้นะครับของลำโพงเอ่อ Marshall Emberton นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงนี้นะ ลดจนกว่า สินค้าจะหมดนะฮะ ก็ในเมื่อเราเครื่องเรามันเป็นเครื่องแท้เนาะนะฮะถ้าคือคือเพื่อความสบายใจเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือราคาไม่ตกนะฮะ ราคาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องคุณภาพอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าเป็นไปได้เน้นแบตแท้นะครับ เพราะว่าภายในตัวแบตแท้เนี่ยเขาจะมี ระบบนะฮะระบบ ของตัวบอร์ดควบคุมแบตเตอรี่ครับตัว บี เอ็ม เอส นะครับก็จะดีกว่าตัว แบตทั่วไปนะครับเนาะ ถ้าเป็นไปได้นะครับแบตแท้แนะนำแบตแท้เพราะว่าตัวนี้ผมผมราคามันไม่แพงด้วยไงราคามัน ราคาถูกอะนะฮะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถูกจัดเลยนะฮะไงก็ถ้าสนใจเปลี่ยนก็ทักมาเนาะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดพิษณุโลกนะครับหรือว่าต่างจังหวัดหรือจังหวัดอื่นอะไรเงี้ยเนาะนะฮะก็ทักมาเนาะเดี๋ยวผมจัดให้ นะฮะนี่ก็ใส่อุปกรณ์นี้ผมไขน็อตด้านบนนะครับไขน็อตแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับต้องระวังสุดๆนะฮะนี่ตรงเนี้ย ต้องขัน ขันน็อตต้องระวังนะครับตรงนี้ อย่าให้น็อตร่วงหลุดมือไปตกบนบอร์ดเด็ดขาดนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ ตรงจุดนี้ให้ลองชาร์จดูก่อน ให้ลองชาร์จดูก่อนนะครับ ดูกระแสชาร์จดูอะไรดูอะไรก่อนนี่นะฮะนี่นะฮะมาแล้วนะครับนี่ นี่ฮะชาร์จดีนะครับ สถานะชาร์จโชว์นะครับ กระแสชาร์จนะครับ ต้องได้ประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ emberton นะครับ ประมาณนี้นะครับ สถานะชาร์จวิ่งต่อเนื่องกระแสคงที่เลยนะครับ นิ่งเลยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ลองเปิดดูนิดนึงนะฮะน่าถึงจุดนี้นะ เพราะว่า เราลองดูก่อน โอเค ตอนนี้เสียงมันจะแปลกๆอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ดอกไปครบนะครับ โอเค เปิดได้ชาร์จได้ โอเค จบ ต่อไปก็ใส่น็อตต่อ ก็เราเหมือนเดิมเลยครับ น็อตตรงนี้ต้องระวัง อยากได้แบตแท้ทักมานะครับ อยากได้อยากส่งมาให้เปลี่ยนแบตแท้ทักมานะครับ จัดให้นะครับ โอเค ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ไขควงเนี่ยมันจะแบบไปคอยจะไปทิ่มนะ มือใหม่อาจจะอาจจะพลาดได้นะครับ ต้องระวังนะฮะ ไขควงไปทิ่มดอกลำโพงขาดอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> passive ขาดนะครับ อันตรายอยู่นะครับ ต้องคอยเอานิ้วเอาเล็บประคองหรืออะไรนิ้วประคองไว้นะครับ ไขควงมันต้องจับน็อตดีๆเนาะ ถ้าไขไขควงหัวมันไม่พอดีเนี่ย เวลาไขมันจะลื่นๆเนาะ จะทำให้น็อตรูดได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลำโพง Marshall emberton นะครับ แบตแท้นะครับ เห็นง่ายๆเนาะ ก็ ตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสนใจทักมาเนาะ ทั้งเอ่อ ทั้งเปลี่ยนส่งมาเปลี่ยนนะครับ หรือว่าซื้อไปเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ได้หมด ส่วนส่วนอาการก็เราต้องไปวิเคราะห์เองนะ ว่าเออตัวนี้มันเป็นที่แบตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ แล้วถ้ามั่นใจว่าเป็นที่แบตก็ จัดไปนะครับ ลองชาร์จอีกรอบนึงนะครับ เพื่อความมั่นใจ โอเค นี่นะฮะ โชว์ชาร์จนะฮะ สถานะชาร์จวิ่งปกติต่อเนื่องนะครับ วิ่งแบบนี้นะครับ ค่อยๆวิ่งแบบนี้แบตเครื่องแท้นะครับ โอเค กระแสชาร์จ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ คงที่เลยนะฮะ มาตรฐานและมาตรฐาน โอเค ลองเปิดฟังเพลง โอเค ปกตินะครับ ก็ เพลงนิดนึง เรียบร้อย